สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Korea Channel Big Bear Thailand นะคะสำหรับในคลิปนี้เจอกันนะคะ คลิปแรกเลยนะคะ ประมาณเกือบบ่าย4โมงเนาะของวันอังคารที่ 10 กันยายน 2567 นะคะสำหรับในคลิปนี้ก็มีหลากหลายใบติวที่น่าสนใจนะคะ และล่าสุดแอดเส้นหมี่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแอดเส้นหมี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ตัวเลขให้ดูนะว่าตัวไหนมีความน่าสนใจและ 20 ชุดที่จับชุดนะในส่วนของล่องใต้อย่างเดียว 20 ชุดเน้นตรงเนี่ยจะได้ชุดไหนอย่างไร แล้วก็ถ้าตัดชุดดับของแอดเส้นหมี่แล้วจะเหลือตัวไหนอย่างไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาในท้ายคลิปก็จะได้คุยกันเพิ่มเติมสำหรับอีกหลากหลายแนวทางค่ะ ก่อนจะรับชมย้ำเตือนอีกทีนะคะ เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสติด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ยังคงมีอยู่นะคะ จนถึงวันที่ 16 กันยายนนี้สินค้ารายการไหนรายละเอียดอย่างไรนะทักแอดมินเข้ามาในข้อความของเพจ Facebook หรือว่าทางไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอได้เลยนะคะ และนะคะก็มาดูกันนะคะสำหรับข้อมูลของแอดเส้นหมี่นะคะ ก็อย่างที่ทราบนะจะเท้าความสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเนาะนะคะ ก็ต้องบอกว่ารอบที่แล้วเข้าทั้งในส่วนของหลักหน่วยและก็หลักสิบล่องใต้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่ เป็นข้อมูลล่างอย่างเดียวนะคะ ซึ่งรอบที่แล้วก็ตามภาพเลยนะคะ หลัก10ที่ให้มานะคะ แล้วก็ หลักหน่วยนะหลัก10ก็คือ 9x นะคะ แล้วก็หลักหน่วยก็คือ x4 นะคะ พอประกบชุดก็จะได้ 94 นั่นเองนะคะ และแอดมินก็ประกบให้ดูนะคะว่าเอา 10 กับหน่วยล่างนะมาประกบจะได้ 20 ชุด และหนึ่งในนั้นก็มี 94 ล่าสุดมาครบแล้วทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเจ้าของข้อมูลก่อนเนาะนะคะ ขอบคุณแอดเซนมีสำหรับข้อมูลที่แอดมินใช้ในการนำเสนอแล้วก็วิเคราะห์ด้วยนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับในส่วนของนะคะ หลัก 10 นะคะท่านผู้ชม หลัก 10เนี่ยได้นำเสนอไปแล้วเนาะหลายท่านน่าจะจำได้นะคะ หลัก 10 16 กันยายนนะคะของแอดเซนมีค่ะนะคะให้มาที่ 7825 ตามรูปแบบนะคะ 7x 8x 2x แล้วก็ 5x นั่นเองค่ะ ในส่วนของหลักหน่วยเพิ่งปล่อยมานะคะ เมื่อเช้านี้เองนะคะ หลักหน่วยให้มาที่นะคะ 5 6 7 8 และก็ 9 นะคะ รูปแบบก็จะเป็น x5 x6 x7 x8 แล้วก็ x9 นั่นเองเนาะก็จะเห็นหลายท่านนะมีFC หลายท่านทักเข้ามานะคะบอกว่า ล่าสุดแอดเส้นมีปล่อยหลักหน่วยมาแล้วนะแอดมินปรากฏว่าไม่มีเลข 1 ตามที่สูตรเราได้คำนวณไปก็คือสูตรล่างตัวเดียวแล้วก็สูตรหลักหน่วยล่างเนาะอาจจะเป็นสูตรเดียวกันก็จะทำได้ตัวเลขเดียวกันนะคะ รอบที่แล้วทำได้เลข 9 ผ่านนะแต่ว่ารอบนี้ทำได้เลข 1 ซึ่งจะเห็นว่าทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยของแอดเส้นหมีงวดนี้ไม่มีเลข 1 เลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าไม่สูตรของใครคนใดคนหนึ่งก็จะต้องหลุดอย่างแน่นอนนะหลุดอย่างแน่นอนไม่สูตร 10 ล่างหรือว่าหลักหน่วยล่างหลุดก็แอดเส้นหมี่ ก็อาจจะหลุดก็เป็นได้เดี๋ยวดูลุ้นไปพร้อมๆกันใครจะหลุดนะคะท่านผู้ชมแอดมินนะคะจับเป็นคู่นะคะ2ตัวให้นะและย้ำอีกทีว่าชุดที่ขึ้นให้บนหน้าจอ20ชุดเนี่ยจะเป็นชุดที่เป็นล่างอย่างเดียวนะคะและเน้นตรงนะคะเพราะว่าหลัก10แล้วก็หลักหน่วยเนี่ยเขาวิเคราะห์ปักมาชัดเจนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเน้นตรงอย่างเดียวเหมือนในงวดที่แล้วก็94ตรงอย่างเดียวนะคะเอาละค่ะนะคะก็จะได้20ชุดตามนี้นะคะท่านผู้ชม75นะคะ76 77 78 79สำหรับท่านใดที่ชอบเด่น7นะคะแล้วก็จะมี85นะคะ86 87 88 89 25 26 27นะคะ28 29 55 56 57 58แล้วก็59ทั้งหมด20ชุดนั่นเองนะคะและก็ต้องบอกว่าแอดเซนมีนะคะได้ นำเสนอในส่วนของชุดดับล่างไปนะคะก็ต้องบอกว่าดับล่างก็ผ่านดีเหมือนกันนะผ่านมา3รอบติดต่อกันนะคะแต่ว่ารอบนี้16กันยายนก็อย่างที่บอกเนาะเรื่องของเลขดับเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อความชอบส่วนบุคคลท่านใดไม่เชื่อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็จะนำเสนอในทุกมุมมองทุกมิตินะคะ16กันยายนเลขดับนะคะเน้นนะทั้งตรงแล้วก็กลับเลยนะคะให้ดับมาที่04 13 22 59 68แล้วก็77นะทั้งตรงแล้วก็กลับตัวนะทั้งหมดก็6ชุดนะจะเห็นว่า6ชุดเนี่ยถ้าไปไล่ดู20ชุดเมื่อกี้ก็จะมีติดดับอยู่2ชุดด้วยกันนะคะชุดที่ติดดับก็คือชุดนะคะ59นะคะท่านผู้ชมชุด59และชุด77นะคะ59และ77เนาะนะคะถ้าแอดมินดูไม่ผิดนะมี2ชุดที่ติดดับเนาะเพราะฉะนั้นจากทั้งหมด20ชุดตัดออกไปที่ติดดับ59กับ77 2ชุดก็จะเหลือทั้งหมด18ชุดนะคะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าท่านใดไม่เชื่อเลขดับก็ดูชุดเต็ม20ชุดแล้วกันแต่ว่าท่านใดคิดว่าการตัดเลขดับออกเพื่อที่จะช่วยประหยัดงบก็ตัดได้แต่ว่า59เดี๋ยวเป็นแอดมินต้องบอกเลยนะ59เป็นตัวเลขที่น่ามาจริงๆนะคะเพราะว่าออกบ่อยนะคะผู้ชมถ้าดูสถิติย้อนหลังในปี2567เนาะไม่ว่าจะเป็น59หรือ95ก็ตามเป็นเลขที่น่ามาและออกบ่อยบางท่านอาจจะไม่อยากตัดก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ก็คือข้อมูลของแอดเส้นหมีน่าจะมาครบทุกชุดแล้วนะคะทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบเนาะก็จัดหนักจัดเต็มตามนี้เลยนะคะ เสียงก็นะคะหายหายขาดขาดเนาะนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะ นะท่านผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นดูแล้วกันนะสำหรับข้อมูลของแอดเส้นหมี่ในรอบ16กันยายนนี้นะคะทั้งหมดนะ20ชุดนะถ้าไม่ตัดดับนะคะ20ชุดเนี่ยล่างอย่างเดียวเน้นตรงนะคะท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนมีโอกาสน่ามามากที่สุดณเวลานี้นะคะถ้าให้แอดมินเลือกมันก็คงจะเลือกยากอยู่เพราะว่ามันไม่โดนใจเนื่องจากว่าสูตรที่เป็นสูตรล่างตัวเดียวหรือว่าสูตรหลักหน่วยล่างของเรามันได้ที่เลข1นะคะท่านผู้ชมเราก็วิเคราะห์ไปว่า1น่าจะมาแต่ปรากฏว่าแอดเซนหมีไม่มี1มันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะ ไขว้เขวนะคะแล้วก็กังวลอยู่ว่าเราจะวิเคราะห์สรุปนะล่างกันไปแบบไหนอย่างไรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวแอดมินก็จะพยายามรวบรวมใบติวหลายๆใบที่ล่องใต้อย่างเดียวนะคะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันนะคะก็ไม่ใช่แค่แอดเส้นหมี่เท่านั้นนะที่น่าสนใจก็ยังมีล่องใต้หลายสำนักที่น่าสนใจอย่างแอดทอนซึ่งช่วงนี้สูตรก็ถือว่าเข้าบ่อยเดินดีเหมือนกันนะคะแล้วก็มีหลายๆสำนักเนาะเดี๋ยวค่อยสรุปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เอาละค่ะนี่ก็คือข้อมูลของแอดเส้นหมี่ถ้าจะไปต่อแนวทางอื่นน่าจะทันหรือไม่อย่างไรนะคะน่าจะไม่ทันเนาะเดี๋ยวไว้ต่อในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับการแปลปริศนาปกแดงลงไปให้แล้วเมื่อวานนี้ช่วงดึกๆประมาณ 3-4 ทุ่มเนาะท่านใดยังไม่เห็นคลิปก็ไปติดตามรับชมได้นะคะอ่ะเกือบลืมไปไหลบนไหลล่างของแอดเส้นหมี่นะคะท่านผู้ชมให้จบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะสำหรับข้อมูลของแอดเส้นหมี่นะคะซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นการทำนะคะข้อมูลในภาพเนี่ยของปี 2567 ตั้งแต่งวดแรก 17 มกราคม ยาวฟืดลงมาผ่านตลอดเลยนะคะจนถึงรอบล่าสุด 1 กันยายนสัญจร101ก็ยังคงผ่านเนื่องจากว่าให้ตัวเด่น 6 7 2 กับ 8 มานะคะรอบนี้นะผล 60694 ก็จะเห็นว่ามาในส่วนของเลข 6 นะคะที่ทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยบนฟ้านั่นเองเนาะย้ำอีกทีชุดนี้ชื่อชุดว่าไหลบนไหลล่างนะคะก็คือมีโอกาสไปได้ทั้งขึ้นเหนือล่องใต้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่ารอบที่แล้วนั้นอย่างที่บอกขึ้นเหนือนั่นเองนะคะถ้าดูผลงานเก่าก็จะเห็นว่าบางรอบก็มาทั้งเหนือมาทั้งใต้นะบางรอบก็มาเฉพาะเหนือบางรอบก็ลงเฉพาะใต้เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็อย่างที่บอกนะไหลได้ทุกทางเลยนะคะ16 กันยายนค่ะไหลบนล่างนะคะให้มาที่0 6 9 และ 4 นะคะและก็แอดเส้นมีทำรูปแบบให้ก็คือถ้าตามภาพที่เป็น พื้นสีม่วงๆเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าเขาเน้นที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะเน้นที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะขึ้นเหนือลงใต้นะคะแต่ว่าถ้าตามสถิติแล้วก็ มาหลักร้อยบ้างหรือเปล่าเนาะก็มาหลักร้อยอยู่เหมือนกันเหมือนรอบที่แล้ว6ก็มาทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยนะคะ แต่ว่าเน้นจริงๆคือเน้นหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะ0 6 9 แล้วก็4ตามรูปแบบที่ แอดเส้นมีวางไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นงวดแรกที่แอดมินนำมาเสนอนะคะของแอดเส้นหมี่ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปมีแนวทางเด็ดๆน่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะแล้วก็ในท้ายคลิปฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สั่งจองนะคะใบ Clover Premium นะคะตัวนี้แอดมินบินนำเข้าจากเกาหลีโดยตรงเลยนะคะท่านผู้ชมของแท้ 1,000,000%นะคะตัวนี้จะเป็นใบ Clover นะคะใน ซองสีทองซองมงคล แล้วก็จะมีคำอวยพรมงคลเป็นภาษาเกาหลีนะโชคดีเป็นเครื่องรางนำโชครุ่นพรีเมียมจริงๆนะคะ ท่านใดที่สั่งจองแอดมินไว้แล้วนะรบกวนทักข้อความนะคะแล้วก็ชำระยอดแจ้งที่อยู่ให้แอดมินไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็สินค้าตัวนี้มีเจ้าของแล้วทุกชิ้นเพราะว่าแอดมินหิ้วมาตามที่จองไว้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเคยเปิดจองไว้ประมาณ น่าจะเกือบเดือนได้แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะส่งให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยท่านใดที่สั่งจองไว้ แต่ว่าท่านใดที่ต้องการเนาะเดี๋ยวรอหลุดจองหลุดโอนเดี๋ยวแอดมินจะมาแจ้งอีกทีว่าจะมีหลุดจองหลุดโอน มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ ราคา 499 ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นะคะพรีเมียมนะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีข้อความที่เป็นข้อความมงคลนะคะอวยพรให้โชคดีนั่นเองเนาะก็แล้วก็อยู่ในซองที่เป็นซองพรีเมียมสีทองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังอัดกรอบแข็งที่เป็นสีทองพลาสติกด้วยนะคะ สนใจก็ทักสั่งกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ